สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกคลิปนะครับ อยู่ถนนพระรามสองแล้วนี่ครับผม ถนนมรณะหรือเปล่าครับ ข้างในติดนะครับผมคู่ขนานไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับจะมาติดข้างหน้านี่นะครับผมบีบมาหากันแล้ว มาติดนี่นะครับผมมาติดข้างหน้านี่แล้ว ข้างหน้าบีบจากคู่ขนาน บีบจากข้างในเข้ามานะครับบีบจากเลนหลักออกมาคู่ขนานนะครับผม สายวัยรุ่นสายบรรทุกเราก็วิ่งคู่ขนานออกมานะครับ ขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟแล้วก็ออกซ้ายนะครับก่อนก่อนจะขึ้นข้ามสะพานทางรถไฟออกซ้ายมาเลยครับผม ข้างในรถติดนะครับโดนเลนในครับเลนหลักเราโดนบีบออกมาหาคู่ขนานหมดเลยครับผม เลนหลักเราออกมาคู่ขนานหมดนะครับเลนหลักเราโดนบีบออกมานี่หมดนะครับผม
ต่อท่อโดดน้ำอยู่อ่ะ โดนผัดน้ำเนาะ
เลนหลักเราจะโดนบีบออกมานี่หมดนะครับเลนหลัก เลนหลักเราจะโดนบีบออกมาคู่ขนานหมดนะครับผมข้างหน้า ถ้าไม่เขาก็จะมีซ้ายอยู่ตรงนี้ครับ ซ้ายจะมีตำรวจขวา ตรงขวาจะมีตำรวจโบกออกอยู่ครับผม มาเจอกันอีกแล้วทนติด
งะออเลยงะออเลย
ครับ ฮัลโหลครับว่า
ทนติดต่อไปเลยครับผมทนติดต่อไป
อะไร อะไร
รถติดรถต
ถ้ากลับิด้วยกันเหรอ
ด
ทางนั้นพิทักษ์ ใช่ครับ
รถติดรถติดรถติด
ตามไปทางไม่ได้เขียนชื่อบอก
ไม่ได้ขึ้นนะ
ไม่รู้เขาโทรมาถามว่าข้าไม่ยอมกลับกับใครอะไร
ไปโฮมโปรเราไม่มีรถทำไมไม่เขียนชื่อใส่ไปเลยให้ไหมล่ะกลับก็กลับด้วยกันไปก็ไปด้วยกันเนี่ย
เออเขาก็โทรมาถามว่าคามิอองกลับกับใครไปยังไงก็บอกมาด้วยกันหมดโอเคโอเคจะได้ลงของนายพิทักษ์
โอเค
ผมก็บอกนายนิพนธ์แล้วว่า นายพวกเออให้นายพิทักษ์กับลงให้หมดรถเพราะว่ากลับพร้อมกันเวลาเดียวกันเออ
ด้วยกันนั่นแหละไปด้วยกัน เอาไปรถเช่าก็มาก็รถคันนี้แหละเราไปก็เราไปคันนี้แหละ
อืม เว้ย อืม ผมบอกผมแต่แรกผมไปรถเช่าก็ได้ผมเขียนเอารถเช่าก็ได้ ผมเขียนเองผมก็ได้แต่อันนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเว้ยตอนแรกบอกให้อยู่โรงงานไปมาเอาจังหวัดไปเอา ไปก็ไป ไปเอารถเช่าก็ไปแล้วขึ้นกับนิพนธ์แล้ว
ไปแล้วครับผมนี่ร้านข้าวก็ขายไม่ได้นะครับรถติดนี่ก็ไม่มีใครซื้อเลยครับผม ยายก็หน้าบูดหน้าบี้อยู่ไม่มีใครซื้อของเลย จอดคันนึงก็ติดอยู่ จัดไปครับจัดไปวัยรุ่นสายบรรทุกเราก็ซ้ายไว้ซ้ายไว้ไม่ต้องเข้าไปวิ่งเส้นหลักนะครับ เส้นหลักก็อันตรายนะครับผมเดี๋ยวก็ได้บีบออกมาคู่ขนานอีกนะครับผม ติดอีกแล้วติดอีกแล้วครับติดอีกแล้วติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วครับผม ใครวิ่งเส้นหลักมาก็มาบีบเข้าคู่ขนานเหมือนเดิมนะครับผมบีบออกคู่ขนานที่เราจะต้องไปกลับรถเอกชัยนะครับที่เราจะต้องไปกลับรถถนนเอกชัยนะครับผม วิ่งข้างในมาก็บีบออกมาข้างนอกอยู่ดีนะครับบีบออกมาจากข้างนอก ไปกลับรถเอกชัยนะครับผม เพราะเราตรงไปไม่ได้นะครับ ตรงไปไม่ได้นะครับผมถ้าอยากตรงไปต้องชิดขวาไว้นะครับเบี่ยงขวาไว้มันจะวิ่ง เลนสวนฝั่งโน้นได้ครับ เลนสวนขวามือนะครับผม เราต้องวิ่งชิดซ้ายไหมครับมาวิ่งคู่ขนานก็ได้ครับผมวิ่งคู่ขนาน วิ่งคู่ขนานก็ได้นะครับแล้วก็ไปกลับรถเส้นเอกชัยเอานะครับผม กลับรถเส้นเอกชัยเอานะครับผม นี่แหละ มีแต่สายบรรทุกเราอย่างเดียวนะครับสายบรรทุกเรา ไม่ต้องลงเข้าไปข้างในครับลงเข้าไปข้างในก็มีแต่รถน้อยรถใหญ่เราไม่ต้องวิ่งเข้าไปครับ รถใหญ่เราไม่ต้องวิ่งเข้าไป รถใหญ่เรามาวิ่งนี่ คู่ขนานดีกว่าครับผม สายบรรทุกเรานะครับสายบรรทุกเราวิ่งคู่ขนานอย่างเดียวเลยแล้วก็ไปกลับรถเส้นเอกชัยอีกรอบนะครับผม เอาตรงไปไม่ได้นะครับตรงไปไม่ได้นะครับผม อ้าว แปดเก้าสามมีไหมแปดเก้าสามมีไหมครับผมลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ จัดไปครับจัดไปวัยรุ่นสายบรรทุกเรา จัดไป ตอนนี้ก็ติดแงกแล้วครับผม ตอนนี้ก็ติดแงกแล้วครับผม ข้างในก็บีบออกมาข้างนอกข้างนอก ก็วิ่งซ้ายอย่างเดียวครับ ถนนพระรามสองนะครับถนนพระรามสองที่นี่ที่แผ่นปูนร่วงนะครับผมติดแงกอยู่นะครับ เขายังกู้สร้างไม่เสร็จนะครับผมเขายังกู้สร้างไม่เสร็จจะเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ จัดไปจัดไป หรือจะไปวิ่งในป่าในดงนั่นครับผม หรือจะไปวิ่งในป่าในดงอ้าว จัดไปครับจัดไป จัดไปนะครับจัดไปนะครับ เบียดเบียดทูทูไทยไทยกันไปครับผมเบียดเบียดทูทูไทยไทย ไปกลับรถเส้นเอกชัยนู่นนะครับกลับรถเส้นเอกชัยนะครับผม กลับรถเส้นเอกชัยครับ จัดไปจัดไปจัดไป คอนเทนต์นี้ก็ไม่มีอะไรครับไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่สาระรถติดนี่นะครับสาระรถติด อยู่เส้นพระรามสอง รถน้อยถ้าเราวิ่งมามันจะมีช่องเปิดช่องขวาวิ่งเลนสวนนะครับผมชิดขวาไว้มันจะมีช่องตำรวจเปิดอยู่ครับ ตำรวจเปิดช่องขวาไว้อยู่นะครับผม ตำรวจเปิดช่องขวาให้วิ่งอยู่นะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับสายบรรทุกเราครับผมขอคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม